อันดับแรกขอซดขี้กันพี่น้อง อืม ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้คูสู้คนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะบรรยากาศนะครับตอนเที่ยงคือเก่านะครับนะพี่จ้าครับผม มาพี่น้องนะครับนะเป็น เมนูลาบป่าพี่น้องผมบ่ได้กินโดนโดนแล้วนะเป็นลาบปลานิลนะครับนะกับเมนูนี้นะครับนะนะผมจัด มาจากร้านนะครับร้านลาบตันเหรียญนะครับนะของเป็นร้านของลูกน้องเก่าผมนี่แหละนะครับก็ไปอุดหนุนกันนะครับแล้วว่าร้านเพิ่นแซ่บแซ่บครับผมนะร้านลาบตันเหรียญผู้ใดอยู่ดอนก็น่าจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงแล้วก็ได้เป็น มันจะมาชุดหนึ่งมันจะมีลาบมีต้มแล้วก็มีอันนี้ครับผมนี่ อูชีมัน นี่ครับผมนะเป็นอูเพี้ย อูพวกเครื่องในมันแหละนะครับเครื่องในปลานิลครับผมแล้วก็ได้เป็นกุ้งไอ้กุ้งทอด นี่ครับผมแซ่บๆโอ้ยแมงวันนี่มาอีกแล้วพี่น้องนะมาพี่น้องมา โอ้คือเก่าแล้วครับผมนะข้าวเหนียวนี่ อืมแซ่บๆเลยครับอ๋อข้าวเหนียวตั้งนี่ละ อืม อันดับแรกขอซดขี้กันพี่น้อง อืม อันนี้เป็นต้มพวกหัวพวกหัวมันพวกก้างมันนะครับนะ เอามาซดน้ำรองคอพี่น้อง ลาบปลานิลแซ่บๆ โอ้ต้มใส่ผักติ้วหอมพี่น้อง ผมมักมักตัวอัน หมกขี้ปลาเนี่ยผมมักมักเลย อืม โอ้มีแหง ด้านมันอยู่ซอยอย่างผมก็จำบ่ได้นะ ถ้าออกไปทางเส้นเนี่ยทางเส้นในรอบเมืองนะครับที่จะออกไปทาง อ่าแถวแถวบ้านจันนี่แหละพี่น้อง นะครับผม โอ้แต่ว่าเราเฮ็ดแซ่บแล้วเราเปิดมาโดนแล้วครับผม ขมอำลำดีขนาดพี่น้อง อืม โอ้ อืมเปื่อยคักเปื่อยเนี่ย อืม แซ่บคักแซ่บเนี่ยผม น้องมึง สวยบักแง่จะสิเบิดแล้ว <laughs> แซ่บ เอาคำเขาคุยกันหรอกเดี๋ยวพี่น้องว่ากินโพพูด <laughs> อืม เกือบเบิดนะนี่ เดี๋ยวหน่อยนึง คือก็แล้วนะสำหรับพี่เจ้าไม่ต้องอย่างมากมายแต่พี่น้องนะครับเฝ้ากินเฝ้าอิ่มครับผม อืม อืม บ่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้อง สาน้ำจนสิเบิดละ มาเฮล โอ้ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บทุกอย่างพี่น้อง นะครับ กุ้งนี่ก็แซ่บนะ เขากุ้งฝอยชุบแป้งทอดอืม อันนี้เป็นเมนูกินเล่น อืม โอ้ขอทาพี่น้องอ้าถูก ห่อนเอ้า อืม เบิดไอเหลียต้มปลากันเลย อืมเราทำสุดท้ายแล้วกันพี่น้อง โอ้ ผมบอกว่าถึกนะครับ หูแต่ว่าแซ่บ น้ำต้มจนเบิด นะครับ อันนี้ก็จนเบิดอืม อันนี้เหลือน้อยนึง โอ้ย สะใจแห้งดีครับผมนะกับบรรยากาศตอนเที่ยงๆฮ้อนๆอบอ้าวพี่น้อง นะ มันฮ้อนอบอ้าวมันแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะ นะครับแต่ว่าผมอยากให้ฝนตกอยู่สัตว์ลงมานี่คือสี มีแห้งพี่น้องนะครับผมเอา สุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องนะครับน่าจะ จังแดดต้องขอบคุณเขาครับผม นะครับขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่เขามาอ่ารับชมเขามาแนะนำกันเขามาด่ากันนะครับขอบคุณหลายๆครับผมนะครับ พี่จ่าบ่โกรธโทษเคืองผู้ใดดอกพี่น้องนะครับนะแต่ว่าพี่จ่าก็จะเก็บเอาคำคำนั้นแหละครับนะครับหน้ามาปรับปรุงนะครับให้มันดียิ่งขึ้นไปนะครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงนะครับพี่จ่าบ่มีอย่างมาตอบแทนพี่น้องดอกนอกจากคำว่าเสียงหัวเราะเนี่ยนะครับ เสียงหัวเราะเสียง ความสุขนะครับในการกินนะครับแม้กระทั่งคนที่มาด่าพี่จ่านะครับนะเพื่อนก็มีความสุขในการด่าพี่จ่านะครับนะพี่จ่าก็ดีใจนะครับหน้าที่พี่น้องมีความสุขนะครับมาด่าผมแล้วมีความสุขนะครับนะพี่น้องก็ทำไปครับผมนะครับนะกะ เอา สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่จ่าที่ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละแล้วก็มาพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับนะคือเก่านะครับนะที่มาสร้างความบันเทิงให้พี่น้องซุมือนั่นแหละนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนะครับสวัสดีครับผม
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor. Dalila.